ของพวกมึงนะ อ่าที่มึงทำกับเขาคนที่มีพระคุณกับมึงมึง นะ วานวานไม่มีเขาวันนี้ไม่มีมึง เขาสนับสนุนซื้อผ้าซื้ออะไรนี่กูก็ไม่รู้ว่าเป็นใครนิทานนิทาน นะ เขาสนับสนุนมึง เออ ซื้อจนไม่มีที่เก็บซื้อแล้วก็แจกแจกแจกมึงเห็น คุณงามความดีเขาไหม เมื่อก่อนเขาสงสารมึง ตอนนี้เขาสมเพชมึงอี มึงสำนึกสำเนียดบ้าง อีหน้าหลุม รับกรรมรับเวรไปมึง บุญทั่วฟ้าทั่วแถนที่เขาช่วยเหลือมึง แต่มึงมาทำพฤติกรรมเหี้ยเร็วๆแบบนี้ กูก็ไม่อยากด่าหรอก โอ้กูเจ็บใจแทนโอ้ยนะครับพี่น้อง เอฟ ซี หมดไปเท่าไหร่สูญเงินไปเท่าไหร่ มันเกิดมาจากไหนครับเกิดมาจากความสงสาร สิ่งที่เขาได้รับคืออะไรครับ สิ่งที่เขาได้รับคืออะไร สิ่งที่เขาได้รับจากมึงมึงสำนึกบ้างนะ มึงหันมึงมันตักน้ำไปใส่กระโหลกแล้วค่อยชะโงกออกไปดูเงาบ้างนะ ตอนนี้ลืมตาอ้าปากได้โอ้ปากดีปากเก่งครับตอนวันแรกๆเก่าๆมึง ดูไหมคลิปเก่าๆมึง อีหานี่ไม่เคยได้เคยมีอวดร่ำอวดรวยอี นี่แหละครับคนไม่เคยได้เคยมีอวดร่ำอวดรวยหาน้ำด้วยน้ำพักน้ำแรง มึงหาได้มาจากไหน ถ้าไม่มี เอฟ ซี หรือผู้ใหญ่ใจดีของมึงเมื่อก่อนน่ะ ที่ไปทานข้าวกับเขาเมื่อคืนกูก็เป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับที่ได้เจอได้เจอนะครับ แม่แม่ผู้หลักผู้ใหญ่ใจดีกูโอ้สงสารเขา นะครับ ทุกคนพูดมาเป็นเสียงเดียวกันเลย นะ น่ารักมากครับทุกคน นะครับ ทุกคนน่ารักมาก เขามาระดับไหนระดับไหนแล้วทำไมเขาลดตัวมาหามึงมึงอย่าสำคัญตัว มันระดับไหนเขาขี่เบนซ์มาทุกคน เอาผาด บี เอ็ม นุ่น นะครับ มึงตีนก่ายหน้าผากคิดดูดีๆ ถ้าไม่มีพวกพี่ๆเขาแม่ๆผู้ใหญ่ใจดีของมึง มึงจะมีถึงวันนี้ไหม พอได้พอมีแล้วโอ้ยผยองพองขนผยองพองตัวอี อันนี้กูพูดให้มึงคิดถ้ามึงคิดไม่ได้ก็ไปตายซะ คอไปงั้นหีหมาตาย ถ้าไม่มีเสือกมากับกูกูไม่ซื้อสักบาทกูจะส่งคอให้มึง นะ ให้ไปตายไปเป็นที่เป็นทางซะอย่ามาหนักโลกหนักแผ่นดินมึงอย่าใช้ความสงสารมันหมดแล้วความสงสารมึง นะ มันต้องดีเสมอต้นเสมอปลายการทำความดี พอได้พอมีอวดดีอวดเก่งพูดเก่ง พูดผยองพองขนผยองพองตัว